สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่ สอง แล้วนะครับ ที่ผมจะมาอธิบายนะครับ การทำงานของฟังก์ชัน millis นะครับ ซึ่ง อย่างที่เราทราบเนาะว่าฟังก์ชัน millis เนี่ยเป็นฟังก์ชันในการนับตัวเลขนะครับ เราก็จะมาใช้การทำงานของเขาเนี่ยแหละนะครับ มาช่วยงานในลักษณะที่เป็น multitasking นะครับ ใน งาน development ของตัวงาน ไอ โอ ที ก็ได้นะครับ งาน robot ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นในส่วนของ embedded ก็ได้นะครับ แต่เนื่องจากนะครับผมนะไม่เก่งทำแอนิเมชันนะครับ ผมก็เลยต้องไปตัด หน้าน้องมิลลิมานะครับ ผมให้เป็นตัวแทนของฟังก์ชัน millis นะครับนะครับ แล้วก็มาทำการสอนแบบบ้านๆของผมนะครับ ก็คือเพื่อที่ให้ทุกท่านนะครับเข้าใจนะง่ายๆครับ อย่างเช่นนะครับ สมมุตินะครับ ว่าเวลาที่เราทำการนะครับ อย่างคลิปที่แล้วนะครับ ตัวอย่างที่แล้วนะครับ ถ้าเราทำการประกาศ ตัวแปร ที่ใช้งานฟังก์ชัน millis นะครับ ทันทีที่เราอัปโหลดโปรแกรมนะครับ เข้าไปที่ตัว microcontroller นะครับ หรือกดปุ่ม reset นะครับ น้อง millis ของเรานะครับ ก็จะทำการนับค่านะครับ ตั้งแต่ศูนย์นะครับนะครับ ไปถึง หนึ่งพัน นะครับ ตรงนี้ใช้เวลา หนึ่ง วินาทีนะครับนะครับ ก็ไปเรื่อยๆ สองพัน สามพัน สี่พัน ห้าพัน หกพัน ไป นะครับ จนถึง สี่พัน ล้านกว่าๆนะครับ นะครับ ใช้เวลาทั้งหมด สี่สิบเก้า วันนะครับ น้องถึงจะกลับมาที่เลขศูนย์ใหม่อีกรอบนะครับ ก็ทำการนับวนไปแบบนี้นะครับ ทีนี้นะครับ เราจะใช้ประโยชน์การวิ่งของน้องแบบนี้แหละนะครับ เพื่อให้ทำการทำงานให้เรานะครับ เป็นแบบวนซ้ำนะครับ ในที่นี้นะครับ ผมจะสั่งนะครับ ให้เป็นการทำงาน ติดดับของ แอล อี ดี ละกันครับ คล้ายๆตัวนี้เลยนะครับนะครับ ในทุกๆหลักกิโลเมตร หนึ่งพัน แบบนี้ครับ หลักการมันจะเป็นแบบนี้นะครับ อ่า ที่ หนึ่งพัน นะครับ ผมก็จะทิ้ง แอล อี ดี ฟังก์ชันการทำงาน แอล อี ดี ไว้ หนึ่ง งานนะครับ ถือว่าเป็น หนึ่ง job ของผมนะครับ ทันทีที่น้องมิลลินะครับ นับค่ามานะครับ จนถึง หนึ่งพัน ครับ ผมจะสั่งให้ แอล อี ดี ติดนะครับ นะครับ เสร็จแล้วผมก็จะ shift งานของผมนะครับ ไปอีก หนึ่งพัน นะครับ ก็คือ หนึ่ง วินาทีนะครับ แล้วก็ไปรอน้องมิลลิวิ่งไปครับ พอน้องมิลลิวิ่งมาถึง สองพัน นะครับ ผมก็จะสั่งให้ แอล อี ดี ดับนะครับ แล้วผมก็จะ shift งานของผมนะครับ ไปอีก หนึ่งพัน แบบนี้นะครับ นะครับ เพื่อรอน้องมิลลิวิ่งไปต่อครับ พอมาถึง สามพัน ปุ๊บเนี่ย ผมก็จะสั่งให้ แอล อี ดี กลับสถานะครับ จาก ดับให้เป็นติดนะครับ แล้วก็ shift ไปนะครับ แล้วก็สั่งดับนะครับ แล้วก็ ติดนะครับ พอทำงานในแต่ละ job เนี่ยครับ ผมก็จะ shift งานน้องของเขาไปเรื่อยๆครับ ทีละหนึ่งคาบเวลานะครับ ไปจนสุดทางของเขาครับ เพราะฉะนั้น น้องมิลลิเนี่ยก็จะทำงานให้ผม ตลอดกาลนะครับ ผมก็จะใช้วิธีนี้นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือวนงานซ้ำๆไปแบบนี้นะครับนะครับ อันนี้คือคอนเซปต์ในการทำงานนะครับ คือในทุกๆหลักกิโลเมตรเนี่ย เราก็จะให้เขาทำงานหนึ่งครั้ง แล้วก็ shift งานไปหนึ่งคาบเวลานะครับ เป็นแบบนี้นะครับนะครับ อันนี้แล้วทำยังไงครับ วิธีการครับทำแบบนี้ครับ ผมจะประกาศตัวแปร C ขึ้นมาตัวหนึ่งครับ ที่เป็นแบบ unsigned long นะครับ โดยให้มีค่าเท่ากับมิลลิทุกอย่างเลยครับ ไม่ว่ามิลลิจะไปตรงไหนครับ C ก็จะมีค่าเท่ากับมิลลิตลอดกาลนะครับ เป็นแบบนี้ครับนะครับ แล้วผมก็จะประกาศตัวแปรขึ้นมาอีกตัวหนึ่งเหมือนกันครับ เป็น unsigned long เหมือนกันครับ ก็ให้เป็นตัว P แบบนี้ครับ ตัว P หน้าที่ของเขาเนี่ยจะปักหมุดคาบเวลาหลังของ C อยู่ หนึ่งพัน นะครับ ในที่นี้เราเว้นคาบเวลาไว้ หนึ่งพัน นะครับ สมมุตินะครับ ไว้ประมาณ หนึ่ง วินาทีครับทำแบบไหนครับ เมื่อเวลาที่ millis นะครับ มีไฟเข้ามาแล้วนะ หรือกดปุ่ม reset ก็ได้นะครับ เขาก็จะทำการนับค่าถูกไหมครับ ผมก็จะประกาศตัวแปร C เนี่ยให้เท่ากับมิลลินะครับ เมื่อมิลลิวิ่งไปที่ หนึ่งพัน นะครับ ถึงหลักหมุดที่เราต้องการแล้วนะครับ ผมก็จะให้นะครับ C เท่ากับ P นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ แล้วผมก็จะปล่อยให้น้องมิลลิวิ่งไปอีกครับ ไปถึงหลักหมุดที่เราต้องการก็คืออีก หนึ่งพัน นะครับ เมื่อถึง สองพัน แล้วนะครับ ผมก็จะให้ C เท่ากับ P แบบนี้นะครับนะครับ เมื่อวิ่งไปอีกครับ จนถึง สามพัน นะครับ ผมก็จะให้ C เท่ากับ P แบบนี้นะครับ ทีละหลักนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ก็ถึง สี่พัน ก็จะให้ C เท่ากับ P แบบนี้นะครับ ถึง ห้าพัน นะครับ ผมก็จะให้ C เท่ากับ P แบบนี้นะครับ หกพัน ก็จะเป็นแบบนี้ เพราะนั้น C กับ P ก็จะวิ่งคู่กันไปแบบนี้ครับ เพียงแต่ว่า P เนี่ยจะวิ่งช้ากว่า C อยู่ประมาณ หนึ่งพัน เสมอนะครับ วิ่งอย่างนี้ไปเรื่อยๆ จนถึง สี่พัน ล้านเลยครับ เพราะนั้นผมก็จะได้ P กับ C เนี่ยวิ่งคู่กันไปทีละพันทีละพันแบบนี้ตลอดกาลนะครับ แต่ความสนุกมันไม่ได้อยู่ตรงนั้นครับ ความสนุกมันอยู่ตรงนี้ครับ ก็คือว่าถ้า C นะครับสมมุตินะครับ C วิ่งมานะครับ จนถึงหลักที่ หนึ่งพัน แล้วใช่ไหมครับ ผมก็จะให้ C นะครับเท่ากับ P นะครับ และผมก็จะสั่งงานให้ทำงาน LED ของผมด้วยนะครับ เป็นแบบนี้นะครับครับ แล้วก็ปล่อยให้ C นะครับวิ่งไปอีกครับ จนถึงหลักหมุดอีก หนึ่งพัน นะครับ เมื่อผมให้ C เท่ากับ P ปุ๊บเนี่ย ผมก็จะสั่งให้เขาทำงานให้ LED กับสถานะ LED ให้ผมด้วยแบบนี้ครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ อย่างนี้ครับ ผมก็จะสั่งให้ทำงานที่ LED ผมจากติดเป็นดับจากดับเป็นติดนะครับ เพราะนั้น LED ผมก็จะติดดับติดดับทุกๆ หนึ่ง วินาทีนะครับ ทันทีที่มีการอัปเดต P เสร็จปุ๊บเนี่ย ผมก็จะให้เขาทำงานกับสถานะ LED ของผมนะครับ จากดับเป็นติดจากติดเป็นดับนะครับ เพราะนั้นมันก็จะ ติดดับติดดับสลับกันไปอย่างนี้ครับ ทีละ หนึ่งพัน อย่างนี้ไปเรื่อยๆจนสุดทางครับนะครับ อันนี้คือไอเดียในการทำงานในการเขียนโปรแกรมของเรานะครับ เบื้องต้นนะครับ ผมทำการเปิดโปรแกรมนะครับ ตัวนี้ขึ้นมาครับเป็นโปรแกรมเก่านะครับ ที่ผมทำการอธิบายไปแล้วนะครับนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับว่าโปรแกรมนี้ทำงานยังไงนะครับ คลิกดูลิงก์ด้านล่างนะครับ ที่ผมทิ้งไว้ใน description นะครับ ก็จะอธิบายการทำงานในส่วนนี้ไปได้ครับ แต่เอาเป็นว่าทุกท่านเข้าใจแล้วว่าตรงนี้ทำงานยังไงนะครับ ผมก็จะ modify โปรแกรมตรงนี้แหละนะครับ คือให้ทำงานเหมือนเดิมแหละ แต่เพียงแต่ใช้ฟังก์ชัน millis เข้ามาช่วยในการทำงานนะครับนะครับ แทนตัว delay ตัวนี้นะครับผม อ่ะ เริ่มเลยนะครับ อย่างที่บอกนะครับ เราจะต้องทำการประกาศตัวแปร C ตัวนี้ขึ้นมาก่อนนะครับ ซึ่งผมจะประกาศให้เป็นแบบ Public นะครับ ตัวนี้นะครับ อย่างที่แจ้งไว้นะครับ เราจะใช้ unsigned long นะครับนะครับ ตัวแปร C นะครับนะครับ ให้มีค่า default เป็นศูนย์นะครับ เริ่มแรกเลยนะครับ เพราะนั้น C นะครับ ก็จะเป็นอยู่ตรงนี้นะครับ มีค่าเป็นศูนย์นะครับ เหมือนกันครับ P นะครับทำเหมือนกันเลยครับ ประกาศตัวแปร P ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งครับนะครับ ที่คอยเก็บสถานะล้าหลังอยู่ หนึ่งพัน นะครับนะครับ ก็คือให้มีค่าเท่ากับศูนย์เหมือนกันครับ เพราะฉะนั้น P ก็จะมาสตาร์ตตรงนี้เหมือนกันนะครับ เป็นแบบนี้ถูกไหมครับ เดี๋ยวผมขอเรียงหลักกิโลเมตรก่อนนะครับ ตอนนี้เบี้ยวไปหมดแล้วนะครับผม อ่าโอเค เมื่อทำแอนิเมชันไม่เก่งนะครับ ก็ต้องใช้วิธีนี้แหละครับ เพื่อให้ทุกท่านเข้าใจนะครับ โอเค เมื่อได้แล้วนะครับ ที่ฟังก์ชัน loop นะครับ อย่างที่บอกนะครับ เราจะให้ตัวน้อง millis มีค่าเท่ากับ c เสมอนะครับ เป็นแบบนี้ครับ ในช่วงของ main program นะครับ เพราะนั้นผมก็จะให้ c ของผมนะครับ มีค่าเท่ากับ millis ฟังก์ชัน millis เลยนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ อย่างที่บอกนะครับ ฟังก์ชัน delay เราไม่ใช้แล้วนะครับ เราจะใช้ฟังก์ชัน millis นะครับ ในการกำหนดค่า delay แทนนะครับ เพราะฉะนั้น delay เราข้ามไปเลยนะครับ นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ โอเค อันนี้ก็เรียก Blink แอล อี ดี เหมือนเดิมครับ แต่ความสนุกเนี่ยมันจะมาอยู่ในส่วนนี้ครับเบื้องต้นนะครับ ผมขอ remark โปรแกรมตรงนี้ให้โล่งๆไว้ก่อนเลยนะครับ เป็นแบบนี้นะครับผมลบไปเลยก็ได้นะครับ ตรงนี้ลบไปเลยก็ได้ครับ เพื่อความเข้าใจ เดี๋ยวจะงงนะครับผมลบในส่วนที่ไม่จำเป็นออกไปเลยนะครับ เป็นแบบนี้ครับ เมื่อกำหนด C ให้เท่ากับ millis แล้วนะครับ แล้วก็จะให้เขามาทำงานในฟังก์ชัน Blink แอล อี ดี ก็คือตัวนี้ครับ ให้ทำยังไงครับ เบื้องต้นนะครับ ผมจะให้นะครับทำการเขียนโปรแกรมนะครับ ในการอัปเดตตัว P ก่อนครับ อย่างที่บอกนะครับ เมื่อ C นะครับวิ่งไปถึง หนึ่งพัน ถูกไหมครับ มันจะทำการอัปเดตตัว P ให้เท่ากับตัว C แบบนี้ครับ วิธีการเขียนเขียนแบบนี้ครับ if นะครับ ถ้า C นะครับ ลบ P นะครับ มีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ หนึ่งพัน นะครับ ให้อัปเดตค่า P ให้ผมด้วยนะครับ ก็คือให้ P เท่ากับ C แบบนี้ครับ นี่ครับ แค่นี้เองครับ ในการอัปเดตนะครับ ลองดูนะครับ สมมุติว่าอยู่ที่หลักกิโลเมตร หนึ่งพัน ทั้งคู่แล้วนะครับ ผมปล่อย C วิ่งไปจนถึง หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย ตรงนี้นะครับ ลบ หนึ่งพัน ได้เท่ากับ ห้าร้อย ถูกไหมครับ ห้าร้อย เนี่ย ยังไม่มากกว่าหรือเท่ากับ หนึ่งพัน เพราะฉะนั้นนะครับ เวลาเรียกใช้ฟังก์ชันในลูปตรงนี้นะครับ มันจะกระโดดข้ามไปเลยครับ ออกจากฟังก์ชันไปครับ ไปทำงานต่อครับ เพราะว่ามันจะไม่อัปเดตให้ครับ เพราะว่าไม่ตรงตามเงื่อนไขครับ แต่เมื่อไรก็ตามนะครับที่ C นะครับวิ่งมาถึงจุด สองพัน แล้วกันนะครับ สองพัน ลบ หนึ่งพัน เท่ากับ หนึ่งพัน ถูกไหมครับ เพราะนั้นตรงตามเงื่อนไขตรงนี้ครับ เพราะ C ลบ P นะครับเท่ากับ หนึ่งพัน นะครับ นี่ครับเท่ากับ หนึ่งพัน ครับ มันจะทำการอัปเดต P เท่ากับ C ให้ผม แบบนี้ ถูกไหมครับครับ เหมือนกันครับ ถ้าวิ่งต่อไปครับ ถึงสมมุติว่าถึงที่ สองพันห้าร้อย แล้วกันครับ สองพันห้าร้อย ลบ สองพัน ได้เท่ากับ ห้าร้อย ถูกไหมครับ ไม่ตรงตามเงื่อนไขครับ เพราะ C ลบ P เนี่ยจะต้องมีค่านะครับ เท่ากับหรือมากกว่านะครับ หนึ่งพัน นะครับ มันถึงจะทำงานอัปเดตให้ครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่ทำการเรียกนะครับ ฟังก์ชัน millis ตรงนี้นะครับ เข้ามาเนี่ยไม่เท่ากับ หนึ่งพัน นะครับ มันจะกระโดดข้ามออกไปเลยครับ นะครับ จนกว่าที่มันจะวิ่งมาตรงถึง สามพัน ตรงนี้ครับ สามพัน ลบ สองพัน เท่ากับ หนึ่งพัน ถูกไหมครับ ตรงตามเงื่อนไขนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ มันก็จะทำการอัปเดตให้ครับ P เท่ากับ C นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ความสนุกอย่างที่ผมบอกมันมีมากกว่านั้นครับ เมื่ออัปเดตเสร็จแล้วนะครับ เราต้องสั่งให้มันทำงานด้วยครับ เป็นแบบนี้ครับ เพราะนั้นฟังก์ชันการทำงานเดิมครับจำได้ไหมครับ ที่ผมเพิ่งลบไปครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ แอล อี ดี นะครับ state นะครับ จะมีค่าเท่ากับนะครับ convert ของ แอล อี ดี state เดิมนะครับ จาก หนึ่ง เป็น ศูนย์ จาก ศูนย์ เป็น หนึ่ง นะครับ เป็นแบบนี้ครับ แล้วก็สั่งครับขับค่า แอล อี ดี state ของเราเนี่ยนะครับ ออกไปที่ขา สิบสอง นะครับ ซึ่งทำการเชื่อมต่อกับ แอล อี ดี ของเราอยู่ตอนนี้นะครับ นี่นะครับขา สิบสอง นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะสั่งให้ขา สิบสอง นะครับ ขับ แอล อี ดี state ออกมานะครับ แบบนี้ครับ ก๊อปมาเลยครับ เป็นแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นการทำงานของเราเนี่ยตัว LED นะครับจะทำการติดดับติดดับสลับกันแบบนี้ครับ เพราะมันจะใช้วิธีการกลับบิตครับ จาก หนึ่ง เป็น ศูนย์ จาก ศูนย์ เป็น หนึ่ง ครับ ทุกๆ หนึ่ง วินาทีครับ เลื่อยไปครับ เพราะนั้นตัว C กับ P เนี่ยก็จะวิ่งคู่กันไปนะครับ กับน้อง millis ของผมด้วยนะครับ เป็นแบบนี้นะครับนะครับ shift นะครับ มาที่ สี่พัน นะครับ แล้วก็ทำงาน LED แบบนี้ครับ แล้วก็ให้ C วิ่งไปนะครับ แล้วก็ให้ P นะครับ มาอัปเดตที่ ห้าพัน แล้วก็สั่งกับสถานะ LED ให้ผมแบบนี้ตลอดกาลนะครับ เพราะนั้นผลที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้โปรแกรมเก่ายังค้างไว้อยู่นะครับ ติดดับทุกๆ ครึ่งวินาทีนะครับ แต่ตอนนี้เราเปลี่ยนใหม่แล้วครับ ทุกๆ หนึ่ง วินาทีนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ดูนะครับว่าผลที่ได้นะครับจะ delay หนึ่ง วินาทีหรือเปล่าครับ ตอนนี้ครึ่งวินะครับนะครับ ผมอัปโหลดขึ้นไปใหม่นะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ก็จะติดดับช้าลงนะครับ เพราะเราสั่งไว้ที่ หนึ่งพัน ก็คือ หนึ่ง วินาทีแบบนี้นะครับ ถ้าเราอยากจะให้เร็วเท่ากับของเดิมได้ไหมครับ ก็ทำได้ก็แก้คาบเวลาตรงนี้ให้เป็น ห้าร้อย แทนครับ เพราะนั้นการอัปเดตของฟังก์ชัน millis นะครับ ก็จะอัปเดตที่หลักไมล์ทุกๆ ห้าร้อย นะครับ คาบก็จะเป็น ห้าร้อย แบบนี้ครับ ห้าร้อย ครับ ก็อัปเดตทีนึงครับ แล้วก็สั่งทำงาน LED นะครับ แล้วก็อัปเดตที่ ห้าร้อย อีกทีนึงครับ นะครับ แล้วก็สั่งทำงาน LED อย่างนี้ครับ มันก็จะถี่ขึ้น คือมันจะเร็วขึ้นนั่นเองครับ ทีละ ห้าร้อย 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 ไปครับ จนสุดทางของเขานะครับ เพราะฉะนั้นก็อัปโหลดขึ้นไปใหม่นะครับ ดูนะครับ นี่ครับ ผลที่ได้ก็เป็นแบบนี้นะครับ การทำงานลักษณะแบบนี้นะครับ เราจะใช้การทำงานของฟังก์ชัน millis นะครับ มาแทนตัว delay ของเรานะครับ เห็นไหมครับ นะครับ ก็จะสามารถที่จะ apply ของเก่านะครับ ให้เป็นของใหม่ได้ตามนี้เลยนะครับ ถ้าท่าน สงสัยนะครับว่ามีการเปลี่ยนแปลงได้ยังไงครับ ก็ให้ลอง skip ย้อนหลังไปดูนะครับ ว่าโปรแกรมดั้งเดิมของเราเป็นยังไงครับ และณปัจจุบันเป็นแบบนี้แล้วนะครับนะครับ ก็จะมีความคล้ายคลึงกันนะครับ ว่าเปลี่ยนตรงจุดไหนบ้างนะครับ ท่านก็ลองเปรียบเทียบดูแล้วกันว่าเราเปลี่ยนไปยังไงบ้าง แต่ข้อดีนะครับของการใช้ฟังก์ชัน millis เนี่ยก็คือว่า เราอ่ะจะสามารถที่จะทำงานในเชิงลักษณะที่เป็นแบบ multitasking ได้ ซึ่งของเดิมที่เราใช้ delay อยู่อ่ะ อันนี้ทำไม่ได้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปหน้านะครับว่าถ้าเราจะเพิ่ม task ของเขานะครับ ให้ทำงานในเชิงลักษณะเป็นแบบ multitasking เราจะทำยังไงได้บ้างนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวว่ากันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ